ประสบการณ์ครั้งแรกในการเข้าไปดูน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีแบบเต็มๆนะครับ ครั้งที่แล้วเคยไปดูที่วัดบางปิ้งนั้นดูแค่ช่วง check sound เพราะว่าลุงติดงาน ไม่ได้ดู ตอนแสดง <coughs> แต่ครั้งนี้ลุงเข้าไปดูเต็มๆเลยก็เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้กับคนที่ไม่เคยดูหมอลำเลย อย่างลุงเนี่ยไม่เคยดูหมอลำแบบ แสดงแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะแต่แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แสดงหมอลำเลิกแค่เที่ยงคืนครึ่งนะ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดมันจะเลิกซอดแจ้งอ่ะลุงก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์อันนี้ประสบการณ์ที่ดู ครั้งแรกที่ หน้าเวทีแล้วดูแบบเต็มๆของวงสาวน้อยดูน้องอิงครั้งแรกก็ เอาภาพรวมก่อนนะภาพรวมก็รู้สึกประทับใจนะเป็นอะไรที่ แปลกใหม่สำหรับลุงเลยเพราะว่าลุงเคยดูเฉพาะวงดนตรีพวกสายันสัญญายอดรักสลักใจตามบ้านนอกอะไรเงี้ยดูไพวันลุ่งเพชร อ่าอะไรอ่ะอีกคนนึง ดังๆสมัยนั้นอ๋อไวยพจน์เพชรสุพรรณอะไรเงี้ยดูดูที่แถวบ้านลุงนะบัตรก็ยี่สิบบาทเมื่อ สามสิบปีที่แล้ว <laughs> กลับมาดูหมอลำ ครั้งแรกเต็มวงและเสียตังค์เข้าไปดูนะบัตร หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่าเก้าอี้อีกยี่สิบก็เป็นสองร้อยสิบบาทนี่โอ้โหถ้าคนไม่รักจริงนะไม่เป็น เอฟ ซี จริงหรือไม่รักสนุกเรื่องหมอลำนะครับก็ต้องคิดหนักหน่อย คิดหนักแต่นี่โอ้คนเต็มมากคนเต็มมากลุงไปถึงตั้งแต่ หกโมงสี่สิบนะครับหกโมงสี่สิบก็คนมาหน้าเวทีสักประมาณ สี่ห้าสิบ คนแล้ว ก็เดินไปเข้าห้องน้ำเข้าออกก็สะดวกครับ งานนี้ทีมงานป่าช่วยเป็นคนจัดเข้าออกก็สะดวกก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ตรวจอะไรมากมายนี่คือประสบการณ์เข้าไป ซื้อตั๋วก็ง่ายๆนะครับซื้อตั๋วจ่ายไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาททอนมาสิบจ่ายไปสองร้อยทอนมาสิบบาทก็เดินเข้าไปมีการตรวจ ความปลอดภัยให้เราพอควรก็คือตรวจร่างกายมีเจ้าหน้าที่คำเอวคำอะไรแล้วก็เปิดกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ดูในการเข้านะก็แสดงว่าเข้าไปในงานก็รู้สึกปลอดภัยได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ มีประเด็นเหมือนกันก็คือช่วง ประตูทางออกเข้าไปห้องน้ำ พอเข้าไปห้องน้ำแล้วเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีการตรวจเงี้ยถ้าเกิดจะมีเรื่องมีราวหรือเอาอะไรกลับเข้ามาตอนไปเข้าห้องน้ำก็ก็สามารถเอาเข้ามาได้อันนี้คือเรียกจุดจุดอ่อนในการรักษาความปลอดภัย <laughs> แต่ช่างมันเถอะแต่ลุงเล่าให้ฟังเฉยๆว่าประสบการณ์ครั้งแรกเป็นไงรู้สึกไงแล้วก็ ไปครั้งนี้ลุงโชคดีได้เจอแม่หน่อยด้วยนะครับไปถ่ายรูปกับแม่หน่อย แม่หน่อยกับพ่อเอกกำลังกินข้าวอยู่ก็ไปถ่ายรูปกับแม่หน่อยแต่ไม่ได้เจอน้องอิงหลังฮ้านก็มาเจอตอนมา check sound เจอตอนร้องเพลง เอาภาพรวมๆก่อนนะภาพรวมๆก็คือเข้าไปในรั้วสังกะสีก็มี เครื่องดื่มขาย แล้วก็สามารถนำเครื่องดื่มที่ไม่ได้ใส่ขวดของยี่ห้ออื่นนะเข้าไปได้ก็โอเค โอเคอยู่ คนมาส่วนใหญ่จะมาสักประมาณสามทุ่มไปแล้วนะครับที่หมอชิดสองสามทุ่มไปแล้วคนจะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น ถึงประมาณสี่ทุ่ม คนก็เบาลงละสี่ทุ่มเพราะมันเลิกเที่ยงคืนครึ่งนะครับคนก็เบาลง ส่วนหน้าเวทีนั่นต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ย หมอลำเนี่ยเริ่มสตาร์ทแบบ แบบเรียกน้ำย่อยก่อนเริ่มเรียกน้ำย่อยแล้วค่อยๆแรงขึ้นระดับแรงขึ้นค่อยๆเบาแล้วแรงแรงแรงก็มัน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 สุดท้ายก็มันมากเลย เหมาะสำหรับคนที่ อชอบเต้นวัยรุ่น ที่ลุงไปดูนี่วัยรุ่นก็เยอะพอสมควรที่ชอบเอามาเต้นมันเอาเครื่องดื่มมาตั้งนะซื้อโต๊ะไม่ได้นั่งนะครับเอาโต๊ะมาตั้งเครื่องดื่ม <laughs> ก็ดื่มกินกันสนุกสนานนี่คือบรรยากาศโดยรวมของงานแต่ บรรยากาศของวงหมอลำนะโอ้โหรู้สึกมันผิดกับที่เราดูใน ในจอหรือดูในช่อง YouTube ที่เราดูปัจจุบันนะไปดูสดมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศมันเป็นยังไงคือบรรยากาศหน้างานเนี่ยมัน เขาเรียก บรรยากาศมันได้อะมันแสงสีเสียงมันโอ้โหเล้าใจเล้าใจแล้วก็การแต่งตัวนี่มันสะท้อนวับแวบมันสวยสวย สวยงาม นะครับแล้วก็การร้อง แต่ละคนนี่โอ้โหร้องแบบเสียงได้อะเสียงหมอลำมันสุดยอดสุดยอดนะครับ แล้ว step การการปล่อยคิวงานของวงสาวน้อยนี่เป็นการ step ที่ที่ไหลลื่นไม่ติดขัดแล้วก็สนุกสนานเริ่มระดับความมันจาก เบาไปหาหนักแรงมัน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 สุดท้ายแล้วมันมากนะครับยิ่งก่อนจบเต้ยลานี่มันระเบิดระเบ้อเลยคนไม่ยอมกลับนะครับนี่คือภาพรวมแล้วก็การปล่อยคิวงานเนี่ยเริ่มจากคน ไม่ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจากนางรองจาก น้องใหม่ก็ไปก็นางรองนางรองนางเอกนางเอกแล้วก็ไปพระเอกแล้วก็ไปพ่อโจ แล้วก็สุดท้ายมาปิดด้วยน้องหญิงแล้วก็มาปิดด้วยเต้ยลาเนี่ยเขาเรียกคิวงานปล่อยแบบนี้มันก็ทำให้เราอยากติดตามอยากอยู่ให้ครบ อยากอยู่ให้ครบนะครับ แล้วได้อะไรจากการไปดูหมอลำครั้งนี้ก็คือได้สัมผัสบรรยากาศของคนที่รัก หมอลำแล้วก็ เอฟ ซี เฉพาะคน นะครับมี เอฟ ซี เฉพาะคนหมายความว่า เอฟ ซี ของคุณวัดก็จะเอาของพระเอกวัดก็เอามาลายอะไรมาให้พระเอกวัด เอฟ ซี ของ น้องมานะก็อะไรประมาณนี้เขาเรียกมี เอฟ ซี เฉพาะบุคคลแต่น้องอิงเนี่ย เอฟ ซี ภาพรวมจะมากกว่านะครับ เอฟ ซี หลายๆคนทั้ง เอฟ ซี คนอื่นก็มาให้น้องอิงด้วยแล้วก็มีประปรายที่เราไปให้พวกแดนเซอร์ให้พวก น้องใหม่ๆไต่ดาวอะไรเงี้ยก็มีมี เอฟ ซี พอสมควร ลุงว่า เอฟ ซี ของน้องใหม่ไต่ดาวเนี่ยจะจะมี เอฟ ซี ได้ก็ต่อเมื่อ ในช่อง สาวน้อยแฟนสาวน้อย ลำเพลินน่ะ Official เอามาไลฟ์ให้คนได้เห็นตัวตนแล้วก็น้องก็จะได้มาไลฟ์เหมือนว่าตุ้ยทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีคือกระจายกระจายคนรู้จักกระจาย เอฟ ซี ไปหาหลายๆคนนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆได้มีโอกาส อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่ที่เจอช่วงพอหลังเลิกก็ เป็นอะไรที่เหมือนเดิมที่เห็นก็คือทุกคนหุ้มไปหาน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อที่จะไปถ่ายรูปตอนเลิกงานก็ห้อมล้อมมาเต็มไปหมดเลยน้องอิ๋งตอนนี้ยิ่งยิ่งมีประสบการณ์เยอะขึ้นน้องก็ยิ่ง take care เอฟ ซี มากขึ้นนะครับมาเร็วเร็วใครจะมาถ่ายรูปเร็วมามามาพร้อมรออะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่มีความสุขอ่ะน้องไม่ได้ถือตัวถึงแม้จะมีคน เยอะขนาดไหนน้องก็ไม่ถือตัวแล้วก็สุดเป็นอะไรที่สุดยอดที่เด็กน้อยคนหนึ่งอายุขนาดนี้แต่มีความรับผิดชอบขนาดนี้แล้วก็ เอฟ ซี รักขนาดนี้เพราะว่าอยู่ใกล้นางแล้วมีความสุขนะลุงก็ ไปก็ให้ทิปไปสามรอบ <laughs> รอบแรกให้ตอนไลฟ์สดเพราะว่าน้องยังไม่ได้แต่งตัวนะว่าตอนไลฟ์สดไปให้ก็คนก็ไม่ได้แย่งกันเยอะอะไรเงี้ยให้สะดวกก็ถ่ายรูปง่ายๆหน่อย อันให้ครั้งแรกไลฟ์สดถ่าย ให้ครั้งที่สองอยากให้น้องถ่ายรูปให้ก็ก็ น้องก็ถ่ายรูปเอากล้องโทรศัพท์เราไปถ่ายให้ให้ให้คุณหมอนอิงถ่ายให้นะครับ ไลฟ์ให้ครั้งที่สามตอนน้องแต่งตัวออกมาแล้วครับ ออกมาแสดงตอนประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่ม ให้สามครั้ง <laughs> มันมีความสุขจากการให้ก็หลายๆรู้ลุงเข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆคนถึงอยากจะเอาให้น้องเพราะว่ามีความรู้สึก รัก เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานประมาณเนี้ย โอ้แต่ละคนนี่ควักสามร้อยสองร้อยแบบไม่ได้คิดอะไรบางคนควักแบงค์พันนะครับลุงดูโอ้ เอฟ ซี แต่ละคนเนี่ยหมายถึงความพร้อมแต่ละคนไม่เท่ากันแต่เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจ ต้องบอกว่า ถ้าไม่ได้ดู ติดตามน้องอิงลุงก็คงไม่ได้ดูหมอลำไม่คงจะไม่จ่ายตังค่าไปดูหมอลำลุงนั่งแท็กซี่ไปกลับสี่ร้อย นะครับไปกลับสี่ร้อยค่าแท็กซี่นะครับค่าเข้าดูหมอลำอีกสองร้อยสิบบาทก็คือค่าเข้าหนึ่งร้อยเก้าสิบค่าบัตรอีกเอ้ค่าเก้าอี้ยี่สิบ สองร้อยสิบบาทให้ทิปน้องไปอีกสองร้อย การไปดูหมอลำครั้งหนึ่งเจ็ดแปดร้อย <laughs> แต่มีความสุขอ่ะมันมีความสุขนะมันมีความสุขก็เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปครั้งหน้าจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกครั้งนี้ก็จะเล่าประมาณนี้แล้วมีความสุขนะครับใครไม่มีโอกาสไปก็ไปดูซะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ดูหมอลำแบบเต็มเต็มวงแล้วก็ ดูสดๆเนี่ยมันทำให้เรา ชื่นใจอ่ะชื่นใจเรามาเล่าให้ เอฟ ซี คนที่ไม่เคยดูฟัง ฝาก ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อย แล้วก็ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญผ่านมาทางนี้มาพูดคุยกับลุงบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย